คู่นี้เจอกันมาก่อนหน้านี้ 2 นัดหลังสุดเป็นทางฝั่งของอินโดนีเซียที่ทำผลงานได้ดีกว่า เอาชนะไปได้ 1 นัดและเสมอ 1 นัด บอกเลยว่าอินโดชุดนี้แข็งแกร่งมากๆ เนื่องจากเต็มไปด้วยแข้งฝีเท้าดีหลายคนที่เล่นในเวทีฟุตบอลยุโรป ประสบการณ์และความฟิตของผู้เล่นนั้นต้องบอกเลยว่าแข็งแกร่ง และสู้กับผู้เล่นของซาอุได้สนุกสูสีอย่างแน่นอน ทีมจากอาเซียนทีมเดียวที่ต่อกรกับทีมจากตะวันออกกลางได้อย่างสนุกสูสี เห็นมีก็แต่อินโดชุดนี้นี่แหละครับ เรทราคาเปิดออกมาให้ทีมเศรษฐีน้ำมันเป็นฝ่ายต่อหนึ่งลูก แนะนำว่าอยู่รองอินโดดีกว่าครับ มองว่าเกมนี้ลูกทีมของแพทริกไคเวิร์ดจะสู้ตายและจะไม่แพ้อย่างแน่นอน ดังนั้นอยู่รองมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับ ของดีอยู่ในกลุ่ม VIP เท่านั้นครับ ใครที่อยากได้แนวทางแบบเน้นๆ แม่นๆ ต้องไม่พลาด กดเพิ่มเพื่อนที่คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลย ทางเรามีโปรโมชั่นสำหรับนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นสเต็ปผิดหมด เราก็คืนให้ หรือว่าผิดคู่เดียวเราก็คืนให้ รวมไปถึงสมาชิกใหม่กับสิทธิพิเศษมากมาย เท่านั้นยังไม่พอ เรายังมีเสื้อสโมสรจัดส่งให้ฟรีถึงบ้าน เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย